และนี่คือกาแฟ cold brew กาแฟที่ได้จากการสกัดเย็น มันคืออะไรและมันต่างอะไรจากการสกัดด้วยความร้อน เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง ถ้าถามถึงประวัติของ cold brew ต้องย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ชาวดัตช์เป็นชาติแรกในยุโรปที่สามารถปลูกกาแฟในประเทศเมืองขึ้นได้สำเร็จ และพวกเขามักต้องเดินทางไกลด้วยเรือเป็นประจำ แล้วด้วยความที่บนเรือห้ามใช้ไฟ การกินกาแฟบนเรือเลยเป็นสิ่งที่ยากลำบาก พวกเขาจึงคิดค้นการชงกาแฟโดยไม่ต้องใช้ไฟขึ้นมา นั่นก็คือการแช่กาแฟในน้ำเย็น พอพวกเขาเดินทางถึงประเทศญี่ปุ่น จึงได้เอากาแฟสกัดเย็นมาแนะนำให้รู้จัก จากนั้นคนญี่ปุ่นได้พัฒนามาเป็นสไตล์ของตัวเองที่เรียกว่าเกียวโตสไตล์ คือการใช้น้ำเย็นให้ไหลผ่านกาแฟทีละหยดอย่างช้าๆ และในปัจจุบัน cold brew เป็นที่นิยมอย่างมาก เนื่องจากมีจุดเด่นและข้อดีมากมาย ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ดื่มง่าย เพราะกาแฟที่ได้จากการสกัดเย็นจะมีรสขมน้อยกว่ากาแฟที่สกัดร้อน สอง ดีต่อกระเพาะอาหาร เพราะ cold brew มีค่าความเป็นกรดน้อยกว่ากาแฟที่สกัดร้อน จึงไม่รบกวนกระเพาะอาหาร สาม คาเฟอีนสูง เนื่องจากการสกัดเย็นใช้เวลาในการสกัดที่นาน ทำให้ได้คาเฟอีนมาก สี่ ทำได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นการชงกับนม โซดา หรือน้ำผลไม้ ส่วนวิธีทำก็ง่ายมาก เพียงแค่แช่เมล็ดกาแฟในน้ำเย็น แต่ข้อเสียก็คือใช้เวลานาน เพราะต้องแช่เมล็ดกาแฟอย่างน้อย แปด ชั่วโมง แต่ไม่ต้องกังวล เรามีตัวช่วย นั่นก็คือ SYNOVA cold brew กาแฟสกัดเย็นเข้มข้น สะดวกสบาย แค่เทก็ดื่มได้เลย ใช้ได้หลากหลายเมนู ไม่ต้องเสียเวลาในการทำ มีให้เลือก สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ป่าแป๋ taste note จะมีความเป็นเบอร์รี่ เปรี้ยวสว่าง มีความละมุน ส่วนคนที่ชอบโทนเข้ม ขอแนะนำดอยช้าง taste note จะออกแนว fruity floral ปิดท้ายด้วยโกโก้ สำหรับใครที่อยากได้ เพียงเข้าแอป SYNOVA แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะ